แอนแฮมทุกคนนะฮะ ก็ขอกล่าวกราบสวัสดีทุกคนกันด้วย อ่ะ มาวันนี้ อ่าทุกคนเห็น Happy Mod หรือเปล่า นี่ผมเล็งเกมนี้เอาไว้ วันนี้มี Bowmaster มาเสนอนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว mod นะฮะ ผมบอกเลยผมจะลองโหลดมาเล่นนะฮะ โหลดแบบปื๊ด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 ขอไวกว่านี้ได้ไหม อันนี้เป็น mod เหรียญไม่จำกัดนะฮะ ดูจากการรีวิวแล้ว เอ่อ น่าจะติดตั้งได้สำหรับเรา มั้ง เออ ดูหน้าเขาสิ หน้าเขาดูมีความจริงใจขนาดไหน อ่ะ ช่างมัน ทีนี้เราได้เท่าไหร่นะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปพาทุกคนไปดูในเกมนะว่ามันโหลดได้หรือโหลดไม่ได้เนี่ย โอ้โห ดูจากโปรแล้ว โอ้โห โอ้โห ทุกคนเห็นนั่นหรือเปล่า เราไปดูกันว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะ ว่าโปรจาก Happy Mod เนี่ย ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะฮะ หลายคนมักจะมาบอกมากเลย พี่มันใช้ไม่ได้ แต่ยังไงก็ใช้ได้ฮะ เชื่อผม โหลดไป สี่แสนกว่าชีวิตละ ยังไงก็ใช้ได้ จริงๆ นะฮะ และพื้นที่ใช้ไม่เยอะเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมกะไบต์ นะฮะ นิดเดียวฮะ นิดเดียว อ่ะไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งให้ดูก่อนว่าได้ไหม รอมันโหลดเสร็จฮะ นิดนึงเร็วๆดิ อึดใจเดียว อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ มันช้าจังวะ บางคนบอกพี่พี่ ผมแปรงฟันรอน่าจะเสร็จแล้วแหละ นี่ฮะ ติดตั้งเลยฮะ ติดตั้งฮะ เร็วๆสิฮะ เร็วๆสิ เร็วอีกได้ไหม อ้าว มืดเลย หน้าจอมืดเลย หน้าจอมืดเลยฮะ สงสัยหน้าวูบฮะ ช่วงนี้วูบวูบ อาการวูบมันเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะ มาแล้ว รอมันหน่อย กำลังติดตั้งฮะ รอสักครู่ ยังอีก ยังไม่มาอีก ช้าอีกแล้ว ช่วงนี้มีแต่อะไรที่มันชักช้าทุกคน ผมชอบอะไรที่มันรวดเร็วนะฮะ ทันใจทุกคน คลิปนี้ได้ไม่ยืดเยื้อ อ่ะ งั้นเดี๋ยวข้ามแล้วกัน ดีนิ้วฮะ ทุกคนฮะ เริ่มทำการเปิดศึกฮะ โอ้โห ต้องเสยผมก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวแบบไม่หล่อแบบพี่เขา แป๊บนึง ขอเสยแบบ โอเค หล่อยัง โอเค ได้ได้แล้ว มา เต็มตัวเลยดีกว่ามา โห ทุกคนดู ผมเห็น ผมเห็นเม็ดเงินของมันทางด้านขวาแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เราต้องกะตามที่ลูกธนู ชวบเข้าหน้าพอดีครับ เฮดช็อตฮะ อ้าว หมอไม่ตายนี่ผมว่าแปลกนะเนี่ย ก็อยู่แล้ว ก็ไม่อยากจะบอกทุกคนนะว่าแบบใครมันโปรที่สุดนะฮะ ทุกคนจำไว้นะ ลิขสิทธิ์จะแดกกูเนี่ย ไม่เปิดเพลงทิ้งไว้ ชิบหายแล้ว เปิดเพลงเพลินเลย อีกนิดนึงนะหมอนะอ่ะหมอตายซะหมออุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ยหมอโอ้โหเฉียวหัวผมเหมือนกัน หัวผมเกือบโล้นแล้วหมอเอ้ย นี่ฮะเข้าปากไปเลยฮะ <laughs> เก่งไหมเก่งนะ ซ้ำศพหมอฮะ เออ เฮ้ยผมไม่ได้ซ้ำศพเลยจบแล้ว เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเล่นอีกสักตาสองตาแล้วกันเนาะ อุ้ยอุ้ยอยากได้อยากได้อยากได้หยุด มันต้องตัวนี้จริงๆเหรอทุกคน ด็อกเตอร์สติ๊ก โอเคครับด็อกเตอร์ เดี๋ยวด็อกเตอร์เจอผมหน่อยนะฮะ อ่ากดแล้วมันจะกระจายใช่ไหมครับ นี่เข้าหน้าสองเด้งครับหมอ หมอโดน headshot ไปดอกหนึ่งครับหมอก็น่าจะตายได้แล้วนะครับ หมอต้องสัมผัสถึงความแม่นของผมนะ เออ หมอต้องสัมผัสถึงความแม่นของผมนะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราแค่แบบ ออมมือ เอามือให้หมอ เอามือให้หมอนะฮะ แค่เราออมมือนะฮะ ได้อะไรกันบ้างอะได้แต่เหรียญสองพัน เฮ้ยแล้วคือเงินไม่เพิ่มเงินไม่ลดด้วยนะเฮ้ยดีว่ะ เฮ้ยดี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  ถ้าผมอยากได้ตัวละครเพิ่มซื้อไงอ่ะแป๊บนึงนะ นี่เหรออย่างนี้เหรอ เฮ้ยซื้อเหมาหมดได้เลย
เนี่ยทุกคนเราสามารถเหมาหมดได้เลย เฮ้ยมีไก่ย่างด้วยผมชอบไก่ย่างตัวละครน่ารักดีอวกาศก็โกงนะทุกคนเชื่อผม เฮ้ยตัวละครไหมครับ เฮ้ยปลาเป็น pickaxe อ่ะน่าสนใจอ่ะทุกคน อันนี้น่าสนน่าสน ซื้อให้หมดฮะ ฮะฟรีพรีเมียมโอเคได้ได้ได้เปรียบจากการเติมพรีเมียมหรือเปล่า คือเราไม่สนับสนุนเกมนะฮะ เฮ้ยอันนี้ก็น่าอาวุธมันโกงหมดเลยอ่ะร้อยห้าสิบบาทลุงแพงไหนสองร้อยเจ็ดเก้าโอ้โหโคตรแพงเลย แต่ละตัว นี่ด็อกเตอร์เนี่ยด็อกเตอร์ไอเข็มฉีดยาฉีดแล้วตายอะไรเงี้ย โอ้ยเขาปั้นตัวโกงๆมันน่าจะแพงอ่ะทุกคน มาริโอไม่ให้โกงเท่าไหร่นะผมว่า เออ ไม่อยากลองเล่น
นี่ไหมฮะบอกเลยว่าสนุกแน่นอนอ่ะส่วนใครยังไม่รู้ว่าลิงก์โหลดอยู่ตรงไหนนะฮะ ทุกคนเอ่อ เอาลิงก์จากด้านล่างไปแล้วกันเนาะเอาลิงก์จากด้านล่างไปเดี๋ยวผมหาลิงก์มาให้นะครับลิงก์โหลดเนาะ โอเคไหมครับทุกคนจะได้ไปหาโหลดเล่นกันได้ง่ายๆนะฮะ อุ้ยสนุกจริงอุ้ยเจ๊แตงโมโอ้โหสนุกจริง เกมนี้มันเคยฮิตดังมานานมากเลยเนี่ยจริงๆเชื่อผม มันเคยฮิตนะแต่ตอนนี้ยังไม่ฮิตแล้วนะฮะ โอ้โห อันนี้อะไรครับเนี่ย แต่เราลองไปดูดิมันสามารถเติมแบบพรีเมียมได้ไหมมีพรีเมียมไหม เอาแบบเพชรไปซื้อพรีเมียมได้อะไรอย่างเงี้ยทำได้ปะวะทำเลยนะ กดซื้อดิ โอเค แล้วว่ามันได้ไม่ถึง มันคือได้ไม่ทุกตัวละครนะครับ ได้ไม่ทุกตัวละคร เอเลี่ยนโกงสุดแล้วผมว่า มา มาเดี๋ยวผมจะลองตัวละครที่ผมชอบ ผมชอบเล่นตัวไมน์คราฟอยู่ไหนวะ นี่ไง มา ตัวสุดท้าย ฮะ ให้เราปา ให้เราปาเก็บนกเหรอ ใช่ไหม ฮะ เรื่องใหม่ ดอกแดก ดอกแดก แล้วก็ อ๋อ เราต้องสอยตูดนก เนี่ย เนี่ย อุ้ย ไนท์ช็อตฮะ เนี่ย เนี่ย นะ คืออะไรวะ เอ๊ะ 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 อะ คืออะไร ผมงงแป๊บ อ้าว
เฮ้ย ดีเว้ย ขนมปังขนมปังปลาได้หมดเลยเออดีเว้ย เอาหนึ่งนะใช้ความแม่นระดับสูงเฮ้ยซีดีโปรซีดีแม่งโกงว่ะ เอ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยนี่นี่ pickaxe ที่ผมอยากได้นี่นี่นี่ pickaxe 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 ผมไม่รอดหรอกไอ้นกนี่บอกเลย pickaxe ผมน่ากลัวจัดๆเนี่ยโอ้โหปาไม่โดนโอ้ความแม่นอยู่ที่ไหนเนี่ยเออเนี่ย ผมรอนะ รอดีกว่าครับสวมเลยครับสวมครับเฮ้ยเสียละเอาไม่โดนนี่โอ้โหจะยิงโดนสักตัวไหมเนี่ยอ่ะเออยังโดนอยู่ โอ้โหไม่โดนเลยเฮ้ยใบพัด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 โกงใบพัดโกงอยู่ เออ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 มันปั่นปั่นปั่นเราแล้วได้นกมาสิบตัวทุกคนได้นกมาสิบตัวโอ้โห
เฮ้ยแต่แต่ตัวไมน์คราฟเนี่ยโกงอยู่นะ ฉลามออกมา ฉลามออกมา ฉลามไม่ออก สงสัยตัวละครที่เหลือเราต้องไปชิงโชคจากกล่องเอาซะแล้วนะฮะทุกคน เอามามาขอสักนิดนึงแล้วกัน อ่ะ เอาแบบ easy easy แล้วกัน เราจะเล่นแบบตัวที่มันแบบดีๆหน่อยแล้วกัน นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวระเบิดโกงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ มามาเราจะเล่นตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ ตัวสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ มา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  บอกเลยว่าอย่างโปร ปู้เขาให้ฮะ หน้าแหกกันเลยทีเดียวฮะ โอ้โห มันปาหนามมา หนามเฉี่ยวหัวผมอะ โอ้โห ตายครับจังหวะนี้ ตายแน่ๆ ตายแน่ๆฮะ เนี่ยผมปามานี้มารอบที่แล้วอากาศสูงหน่อยแล้วกัน ไม่มีฮะ ก็นะทุกคน ต้องบอกมันเก่งเกินนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ ใครดูคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบยังไงก็อยากให้เอาเกมไหนมาทำมอดให้อีกอ่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามมันด้วยนะฮะ โอเคปะ โปรขนาดนี้แล้ว เราจะแบบเหลือไว้ได้ไงฮะ เอาเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายฮะ